ปุ้ยLกฮเผยสถานะล่าสุดกับลำไยไหทองคำฝ่ายหญิงเคลื่อนไหวทันที โพสต์รูปคู่อีกครั้งหลังจากผ่านพ้นดราม่าต่างๆสำหรับปุ้ยLกฮกับนักร้องสาวลำไยไหทองคำพร้อมเผยสถานะที่ได้ตัดสินใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย โดยปุ้ยLกฮโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าผมกับน้องลำไยเราตกลงเป็นพี่น้องกันนะครับผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดงยังช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่แฟนครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอน้อมรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับ พร้อมแท็กชื่อลำไยไหทองคำต่อไปถ้าดื้อก็ตีกับไม้เรียวได้แล้วครับเพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้ว ซึ่งต่อมาลำไยไหทองคำก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจในทันที
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ